บรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่ได้เข้าชมการจัดแสดงการใช้เทคนิคผ่านลำแสงความถี่สูงกว่าเลเซอร์สแกน ณ พระธาตุเจดีย์หลวงวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร อันเป็นโบราณสถานเก่าแก่ของจังหวัดเจียงใหม่ ที่ตั้งอยู่ในเขตเมืองเจียงใหม่ หนึ่งในอำเภอที่เจียงใหม่ดำเนินโครงการชาร์มมิ่งเจียงใหม่ ได้แก่ อำเภอแม่ริม แม่แตง ดอยเต่า และอำเภอเมืองเจียงใหม่ถือเป็นพื้นที่ปลอดภัยกว่า COVID Free Zone ที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้ามาแอวได้ตามมาตรการคัดกรองป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเจียงใหม่ องค์พระธาตุเจดีย์หลวงมีอายุนักกว่า หกร้อย ปี จากการศึกษาพบว่าความสูงขององค์พระธาตุจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด เมตร ตั้งแต่ฐานถึงยอดพระเจดีย์ แต่เมื่อปีพ.ศ. สองพันแปดสิบแปด องค์พระธาตุเจดีย์ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ส่งผลให้ความสูงของเจดีย์ตึงองค์ลดลงเหลือเกิ่งหนึ่งจนถึงปัจจุบัน มีการบูรณะซ่อมแซมไปพ่อง แต่ก็ยังทิ้งหอยของความเสียหาย โดยเฉพาะยอดเจดีย์ที่หันได้ชัดเจนมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้ ขณะนี้จังหวัดเจียงใหม่สามารถเดินทางเข้ามาแอวได้ตามปกติ แต่นักท่องเที่ยวต้องปฏิบัติตามมาตรการที่สถานที่แต่ละแห่งกำหนดไว้ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ ประชากรในจังหวัดเจียงใหม่ในปัจจุบันได้เข้ารับวัคซีนไปแล้วเกินกว่าร้อยละเก้าสิบ และในส่วนของจังหวัดเจียงใหม่เองก็ยังเร่งฉีดวัคซีนให้กลุ่มเป้าหมาย ตึงเข็มแรกและเข็มสามอย่างต่อเนื่อง อันจะเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ไปด้วยกัน ลดความรุนแรงของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้
มั่นใจขึ้นค่ะก็แบบทำแบบใช้ชีวิตประจำวันได้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบเรารับวัคซีนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ